เอาวันนี้ถือฤกษ์ดีบวงสรวงค่ะนิติแมนแฟนวิศวะยังไงบ้างคะผู้กำกับค่ะวันนี้
ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ ก็เป็นผลงานล่าสุดของเจน ก็ทุกคนน้องๆก็ตั้งใจเต็มที่ ส่วนตัวทีมงานแล้วตัวเจนเองก็ทุกคนตั้งใจเต็มที่ครับ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยครับ
เรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะโดยย่อ
ก็เล่าเรื่องชีวิตเด็กมหาวิทยาลัยของจินกับบีบอมเป็นมหาวิทยาลัยในทางภาคอีสาน ก็เราก็เล่าชีวิตเด็กทั่วไปที่มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็มีความรักมีกีฬามีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องก็สนุกแน่นอนครับ
ทำไมพี่เจนถึงเลือกครั้งนี้ถึงเป็นนิติกับวิศวะ
คือความตั้งใจแรกอะเรากะว่าเราจะไม่ทำ วิศวะแล้ว
วิศวะแล้ว
ตั้งแต่โซตัสยันมาออกซิเจนใช่ป่ะแต่ว่าพอถึงเวลาเราอ่านนิยายเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยวิศวะอันเนี้ยมันน่าสนใจเพราะมันมีคำว่านิติมาเกี่ยวข้องเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรารับทำเรื่องนี้ดีกว่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
เออ
challenge เพราะมีกีฬาด้วยมีดนตรีมาเกี่ยวข้องด้วยสนุกแน่ๆครับ
นักแสดงเลือกยากไหมครับพี่เจน
ถามว่ายากไหมค่อนข้างยากเพราะว่า ตัวนักแสดงกับตัวภาพของนิยายทุกคนคนอ่านมีภาพนิยายในหัวเราก็มีภาพ ของนิยายที่จะต้องถูกตีความออกมาเป็นซีรีส์ในหัวดังนั้นวิธีการเลือกของนักแสดงเราค่อนข้าง พิถีพิถันเลยทีเดียวผ่านขั้นตอนเยอะมากกว่าจะได้นักแสดงเซตนี้มาครับ
น้องๆใหม่เกือบยกเซตเลยใช่ไหมคะ
ก็น้องใหม่เกือบยกเซตมีผ่านผลงานมาบ้างแล้วบางคนแต่สำหรับพี่พี่ถือว่าทุกคนต้องเริ่มต้นใหม่ทุกคนต้องรู้จักตัวละครใหม่ดังนั้นก็มีการเรียนการเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะมากๆทีเดียว
เออ มันหนักสำหรับตัวพี่เจนไหมครับ
มันยาก มันยากไหมกับการตีโจทย์ต้องเป็นวิศวะอีกแล้วสำหรับพี่เจน
สำหรับพี่อะพี่ว่ามันไม่ยากเพราะว่าวิธีของวิศวะพี่ก็จะหา channel กับหาวิธีการเล่าที่มันต่างกันของ culture มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่ายากสำหรับนักแสดงไหมก็ พี่ว่าก็นอกจาก challenge ตัวพี่ challenge ตัวพี่ก็ต้อง challenge นักแสดงด้วยแหละว่าจะแบบ
อ่าอ่าอ่า
handle บทไหวหรือเปล่า
ต้อง research ยังไงบ้าง
วิ
พี่ถึงขั้นไป กับผู้จัดไปอยู่ที่ขอนแก่นสักพักเลยนะเกี่ยวกับ
เออ
การทำการบ้านเรื่องเนี้ย
เออ
ไปดูสถานที่จริงไปดูนั่งดูวิถีของเด็กที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ความเป็นวิศวะเรื่องนี้จะมีความต่างจากวิศวะเรื่องอื่นๆที่ผ่านมา
ที่ผ่านมายังไง
เรื่องนี้จะเน้นกีฬาเน้นดนตรีแต่ว่ามันจะไม่ได้มีconflict ของคำว่าวิศวะเยอะแต่ว่าจะเป็นชีวิตของคำว่าวิศวะมากกว่าครับ
อืม
ค่ะเป็นตัวนักแสดงมากค่ะคู่หลักของเราค่ะยังไงบ้างครับ โอ้ยพี่เจนออกไปไหน
ได้ได้
ช่วยลูกก่อน
เริ่มจาก part นายก่อนอ่ะ
อ่า
แนะนำตัวก่อนมองกล้องกลางไม่ต้องมองพี่
ครับผมก็จอมนะครับรับบทเป็นจินนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อโน่ครับ รับบทเป็นบีบอมครับ
เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกหรือเปล่าครับสองคน
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึก
ตื่นเต้นเนาะก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วยแล้วก็ของพี่โน่ด้วยเนาะ
รู้สึกดีครับ ได้เจอเพื่อนใหม่เยอะครับ
เรื่องราวของเราทั้งสองคนค่ะจะมา ปะกันยังไงครับเรื่องนี้
เรื่องย่อเบาๆเรื่องย่อเบาๆเล่านิดนึง
ก็ของผมก็ไป cast เหมือนทุกคนแหละครับ แต่คนละวันครับ
ต่อค่ะ
ครับ ของผมก็เกิดจากการ cast เหมือนกันครับ cast เข้ามาแล้วก็ได้มารับบทเป็น
เรื่องราวในตัวละคร
ใช่ไงเขาก็งง
เรื่องราวจะนี้ขอบคุณมาก
เรื่องราว
มาเอาใหม่
เรื่องราวของ
เรื่องราวของตัวละครโอเค
เรื่องราวของเราทั้งคู่ในซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็บีบอมครับบีบอมก็เป็นคน เงียบหน่อย แล้วก็โลกส่วนตัวสูง เป็นคนกีฬาเก่ง ดนตรีเก่งครับ ครบทุกด้าน
ของผมก็เจอกันได้ก็ จากเรื่องบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
มันจะมีการ spark กันได้ยังไงครับสองเรื่องนี้เราสองคน
อันนี้บอกได้เหรอ
นิดนึงก็ได้
นิดนึง เขาแอบชอบมานานแล้ว
เอามาพูดต่อไปพูดต่อไป
คู่สอง
คู่สองครับ
อ่ะคู่สอง
เดินมาข้างหน้า
อ่ะมาเดินมารับไมค์อ่ะ
เดินมารับไมค์
เราสลับที่กันเลยอ่ะ
อันนี้แนะนำตัวค่ะคู่เราชื่ออะไรแล้วบทเป็นอะไรคะ
สวัสดีครับ ก้องครับ รับบทเป็นครีมครับ
ชื่อโฟวิลครับรับบทเป็นบอลครับ
สองคนร่วมงานในครั้งแรกไหมคะ
เป็นครั้งแรกครับ
แต่ว่าเรารู้จักกันมานานแล้วครับแบบเป็นเพื่อนแต่ประถมเลยครับ
ใช่ครับ
การทำงานมันง่ายไหมคะกับการที่เป็นเพื่อนกันแล้วมาร่วมงานกัน
ก็ง่ายครับ เพราะว่าแบบเรารู้จักกันมานาน
เรารู้ใจกันว่ามันต้องทำอะไรบ้าง
ใช่
เรื่องราวของเราสองคนเป็นไงคะ
ก็จริง ๆ บอลกับครีมอะครับเขาเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันตอนมัธยม แล้วก็มาเจอกันในมหาลัย
ใช่
ใช่ แต่ว่า เขาจะเกิดอะไรยังไงขึ้นก็ต้องรอติดตาม เดี๋ยวมันจะ spoil
ต้องรอติดตามกันเนาะมาคู่ต่อไปค่ะคู่ที่สามค่ะ
ขยับไปขยับโทษนะครับ
Thank you แนะนำตัวค่ะลูกแต่ละคนรับบทอะไร
สวัสดีครับผมแดนครับรับบทเป็นยูครับ
ครับ ส่วนผมวินเนอร์ครับ รับบทเป็นอุลตร้าครับ
ทั้งสองคนเรื่องราวเป็นยังไงครับ
ความสัมพันธ์ของเราคู่เรา
อ๋อ คือ อุลตร้ากับยูจะเป็นเพื่อนสนิทกันมาก ๆ ก็คือเป็นคู่หูดูโอกันเลยครับ
ครับ มันเป็น roommate เป็นเพื่อนที่ไปไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับสนิทใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ด้วยกัน ครับผม เป็นคู่เขาเรียกไงเป็นคู่กีฬามากกว่าเนอะเราชวนกันไปเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคู่แบบเป็นแมนอย่างนี้เหรอครับ
ครับ
โอเคมาคู่ต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่
พี่โตนแล้วอ่ะอีกเอาไม้หนึ่ง
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมตนแต่รับบทเป็นพี่สิงห์ครับ
ผมภูครับรับบทเป็นแจ็คครับ
ครับผม
ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ยังไง
พวกผมสองคนเนี่ยเป็นตัวเดินเรื่องครับพี่คือทั้งเรื่องวิ่งตลอดทั้งทางเลยครับ วิ่งไปคณะนั้น
ไม่ใช่เดินอย่างนี้
อะยังไงครับ
คือพวกผมสองคนจริงๆเนี่ยเป็นตัวละครลับครับพี่เป็นตัวละครลับครับผม ตัวละครลับ
ใช่ตัวละครลับ
ที่จะทำให้แบบว่าคู่หลัก
ใช่
นี้เหรอ
ก็ถ้าพูดกันตรงๆก็คือตัวละครใดๆนะครับ
ก็ขอคอของคู่หลัก
ใช่ครับผม
ครับเป็นตัวเชื่อมคู่ครับแต่ว่าในซีรีส์เราสองคนเป็นเพื่อนกัน
ครับ
เป็นเพื่อนสนิทกันที่เป็นไปไหนไปด้วยกัน
ใช่ครับ
สุดท้ายก็จะมาดูโอสุดท้ายก็จะลงเอยกันปะ
อันนี้ต้องติดตามครับพี่ครับ ครับ ขอบคุณครับ
กล้องไหนครับ
กล้องกลาง
กลาง
แนะนำตัวแล้วก็ตัวเองครับ
สวัสดีครับเทอร์โบครับรับบทเป็นเจครับผม
ก้าวหน้าครับรับบทเป็นซองครับผม
ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ครับเป็นมายังไงครับ
ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่าไง
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนร่วมวงกันนี้ครับ
เราเป็นเพื่อนกันครับในเรื่องแล้วก็จะ เจจะเป็นคนเล่นกีตาร์กับซองไอ้เจจะเล่นเบสแล้วซองจะเล่นเปียโนอยู่ในวงเดียวกันครับ
อ๋อเป็นคู่สายดนตรี
ใช่เป็นสายดนตรี
คู่จะไม่เหมือนกันของเราจะขายสายดนตรี
ใช่ซึ่ง เราสองคนก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าความหลายๆคนอาจจะรู้จักก้าวหน้าเทอร์โบแล้วแต่ว่าอยากให้ดูความซองเจอะว่าจะเป็นยังไง
มันจะ
ส
ลับกัน
สลับกันยังไงอยากให้ทุกคนแบบรอติดตาม
อันนี้ก็เป็นบทที่เรียกว่าท้าทายเราสองคนมากครับ
เดี๋ยวให้ตัวแทนให้ติดตามเลยค่ะ
ก็ฝากเรื่องนิติแมนของพวกเราไว้ด้วยนะครับพวกเราก็เต็มที่ตั้งใจกันมากเลยนะครับ
on air ปีหน้านะครับติดตามกันด้วยนะครับ
ตอนนี้ถ่ายทำอยู่ไหนแล้วครับ
ถ่ายทำ
กำลังจะเปิดกล้องครับ
เตรียมความพร้อมกันยังไงบ้าง
ก็พร้อมมากครับพร้อมถ่ายแล้ว
ก็
เรียกได้ว่าเวิร์กช็อปหนักมาก
ใช่ครับผมก็ เริ่มหนัก
เดือนมาก
เริ่มหนักหนักมาก
spoil love scene ในซีรีส์เรื่องนี้
love scene เหรอ
ต้องรอดู
รอดูครับ
แก้มให้ดูหน่อย
โอ้ย
โอเคค่ะ